คุณผู้ชมครับเทปนี้อยู่ที่ Thailand Circuit นะฮะ รถคันนี้นะฮะ พาคุณผู้ชมซัดหลายทีแล้ว แต่ยังไม่เคยมาเจาะลึกนะฮะ นี่คือ เอ็ม วี Agusta ครับ เอ็ม วี Agusta เนี่ยมีชื่อเสียงเรียงนามนะฮะ กับรุ่น เอฟ โฟร์ มีหลาย Type นะฮะ ด้วยกัน แล้วคันนี้เป็นเครื่อง เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี ครับ กับรถปี สองพันห้า ดูจากดีไซน์สีนะฮะ แล้วล้อแบบปลาดาว ที่เรียกว่านิยมมากตั้งแต่สมัยก่อนนะฮะ ก็อย่างที่เห็นนะครับ หน้าตารูปทรงเอกลักษณ์เรียกว่ามาแบบเต็มรูปแบบนะครับ ยางเยิงก็วันนี้ใช้แบบ Russell ทู นะฮะ ก็ขับขี่แบบสนุกสนานครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เรียกว่าหาตัวจับยากนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยจัดเป็นรถที่เร็วอันดับที่ สาม ของโลกใบนี้ครับ อันดับที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นรถ Dodge นะฮะ มอเตอร์ไซค์ Dodge นะฮะใช้เครื่อง วี แปด อันดับที่สองนะฮะก็จะเป็น มอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคันที่วางเครื่องแบบเร็วมากๆก็คือเครื่องเจ็ตหรือเครื่องเฮลิคอปเตอร์นะครับกับ วาย ทู เค Aprilia นะครับเอ้ย เอ็ม วี Agusta เนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์อันดับที่สามที่เร็วที่สุดในโลกและรองมาคือฮายาบุสะนั่นเองครับ รถเยอะมากคุณผู้ชมฮะการขับขี่สนุกสนานวันนี้กับ Thailand Circuit นะฮะก็มาดูฮะของแต่งคันนี้คุณผู้ชมก่อนที่จะไปขับขี่กันนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะทดสอบเองนะฮะบาดแผลที่ได้มานะฮะก็เยอะแยะไปหมดคันนี้นะฮะเพลินได้มาจากอาจารย์เตียนะครับก็เป็นรถที่ modify มาเต็มรูปแบบกล่องเป็น Power Commander Type สาม แล้วนะครับแล้วก็เป็นคาร์บอนทั้งหมดนะฮะโช้คหน้าเนี่ยเป็นโชวะแต่ทำไส้นะครับก็ทำแบบรถสนามมาโดยเฉพาะนะฮะที่ชื่อว่าคูมูระนั่นเองนะฮะอย่างที่ใครที่รู้จักอย่างดีคือโอคูมูระ ก็จะเป็นรถเขาเรียกว่าการ set up โช้คคือเหมือน Tein อะไรพวกนี้นะแต่ว่า set rebound ของโช้คใหม่เปลี่ยนสปริงใหม่ให้เข้ากับสนามแข่งนะครับอันนี้ก็ส่วนใหญ่ใช้ของแต่งเป็นของญี่ปุ่นนะฮะและของอิตาลีนะฮะอันนี้เราผมสั่งของแต่งมาเยอะมากพอสมควรเพราะว่า เมืองไทยไม่ค่อยมีใครสั่งเข้ามารถแปลกๆส่วนใหญ่คนไทยอย่างที่รู้กันนะฮะนิยมเล่นดูคาติรถตลาดอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยววันนี้จะมีอาจารย์มาขี่เป็นลายนำให้ด้วยนะฮะซึ่งสบายใจเราแล้วล่ะนะฮะก็ขับขี่อย่างปลอดภัยวันนี้อาจารย์เตียผมไม่มานะฮะมัวแต่ไปเปิด Honda Big Bike อยู่เดี๋ยวจะไปถ่ายให้เขาด้วยนะคุณผู้ชมครับอย่างที่เห็นนะฮะดีไซน์ท่อเป็นแบบซิลโมโต้นะฮะออกสี่ใบ เห็นไหม ดีไซน์ประหลาดประหลีแบบนี้คุณเคยเห็นหรือเปล่านะครับ เห็นไหมเวลาผมขับมันก็จะพัดอย่างเงี้ยฮะเป็นบานพับนะฮะ เอ็ม วี Agusta คันนี้นะครับยางหลังเป็นแบบหนึ่งร้อยเก้าสิบนะฮะสิ่งที่ modify part ไปนะครับก็ของแต่งยังเห็นได้ชัดนะฮะ sprocket หลังนะฮะใส่เป็นของแต่งเป็น dry carbon ไปนะครับ การล้มซึ่งมีมาทั้งกัน body แล้วก็กันตัวถัง นะครับ ทุกอย่างเป็นคาร์บอนหมด เพื่อเน้นน้ำหนักเบาและความสวยงามนะฮะรวมถึงนะครับตัวปรับโช้คเราสามารถ adapt ใช้นะครับกับของ Honda ได้อ่ะตัวนี้ฮะ ใส่แบบ Universal นะฮะใส่แบบ ซี บี อาร์ พันเห็นไหม แปลกมาก ถังน้ำมันนะครับที่ใช้ นะฮะก็โช้คกันสะบัดเป็น O-ring นะฮะในสนามอาจารย์เตียบอกว่าให้ปรับนิ่มไว้ผมก็เชื่อครับเพราะไม่อยากล้ม เนี่ยฮะแล้วดูไมค์ครับ ก็ งดงามนะฮะลองอีกทีคุณผู้ชม มา งดงามนะครับคุณผู้ชมครับก็อย่างที่บอกไปคอนเซปต์เราครับขี่ไปขายไปนะฮะใครอยากได้ก็ ห้าแสน มาจบไปได้นะฮะกับรายการ Race Show ของเราติดต่อได้ทางเว็บไซต์ของเรานะฮะก็เอ่อคันนี้คงไม่มีอะไรเยอะละเดี๋ยวลองขับขี่ด้วยกันคุณผู้ชมผมจะบอกไว้ว่ารถสัญชาติอิตาเลียนแบบนี้คุณไม่ต้องทำอะไรเยอะครับดูแลเขาให้ถึงนะฮะการถ่ายน้ำมันเครื่องการที่ใช้รอบเครื่องสูงนะครับคุณก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่อยหน่อยเช็คน็อตขันน็อตบ่อยหน่อยดูช่วงล่างหน่อยว่ามีน้ำมันอะไรรั่วหรือเปล่าแค่นั้นเองนะฮะก็เดี๋ยวลองขับขี่ดูกับเจ้า เอ็ม วี Agusta คันนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านเกรียงฮะวันนี้ออกมามาออก Race Show นิดนึงนะครับก็วันนี้เห็นบอกว่าน้องบุญลุกขึ้นมาฮะอันนี้เป็น
ครับ ครับ
ครับ
ศิษย์ในในในก้นกุฏิหรือเปล่าครับ
ครับ
วันนี้จะขับขี่อย่างไรครับแต่ว่าขออนุญาต train ด้วย
ได้โอ้ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
นะฮะ ขออนุญาตจริงๆเพราะเห็นแบบว่าก็ได้จะได้เรียนรู้นะฮะมอเตอร์ไซค์คือเป็นเรื่องของการเรียนรู้
ครับผม
ใช่
นะครับถ้าสมมติไม่มีใครเกิดมาแล้วเก่งเลยนะฮะ วันนี้เป็นยังไงครับเราจะขับขี่อย่างไรครับ
เอาแบบ street ก็พอครับ
street ก็คือให้
street แล้วก็ขี่แล้วเอาความปลอดภัยบนท้องถนนมา
อืม
เอาขี่ในสนามเพื่อที่จะ ไปปรับปรุงข้างนอก
ครับ
อ่าปรับปรุงข้างนอกเพื่อที่ เวลาเกิดเหตุยามฉุกเฉินจะได้แก้ไขได้
วันนี้จะสอนเก็บคองอเข่าตีลังกาเลย
เก็บคอก็เข้า
นะท่านี้นะฮะแล้วเดี๋ยวก่อนรถที่ใช้วันนี้เอามาเป็นอะไรครับ
อ่านินจาครับแซ่บพันครับสองพันสิบเอ็ด
อ๋อ แซด โอ้
ปีสองพันสิบเอ็ด
อันนี้ก็
ในตัวเป็นอเมริกาครับ เอส เอ็กซ์
อ๋อ
ถ้าเป็นตัวอ่าเป็น naked บ้านเราก็จะเป็น handlebar แล้วก็เป็น ไฟดวงเล็ก
อ๋ออันนี้การ modify ใช้อะไรบ้างครับรูปแบบ
ก็วันนี้รถนี้เพิ่งรถเพิ่งได้มาใหม่
ครับ
ก็ท่อก็เปลี่ยนยางแค่นั้นเอง
อ๋อเป็นท่อเปลี่ยนยาง
แล้วก็กันล้มนิดหน่อยครับผม
ให้มันเหมาะสมนะฮะ
ครับผม
กับสนามนะครับตอนนี้ท่อใบน่ารักมากเลย
ครับ น่ารักเลย
ดูจุ๋มจิ๋ม
ดูเด็กแว้นประมาณแว้น
แต่เสียงสะใจ
นะ
โอ้แว้นเลโอวินชี่เลยอะ แว้นแพงนะครับเนี่ยนะฮะก็เดี๋ยวนี้ลองขับขี่กันดูแล้วตอนนี้ทำทำอะไรอยู่บ้างครับ
ได้ได้ ผมอาชีพครับ
ครับ
ก็คือผมมีผมเป็นพ่อค้า
มอเตอร์ไซค์
ค้าหมูค้ามอไซค์บ้างมอไซค์นี่คือค้าแบบอ่าเราขี่ไปขายไป
ครับผม อ๋อเอาสนุก
ไม่ได้เป็นแบบแบบจานบุญจานบุญเขานี่เขา
ขายอย่างเดียว
ค้า
ขายอย่างเดียว
เขาพ่อค้าเต็มตัวผมนี่ขี่ไปขายไป
ครับ อ๋อเอาสนุก
เอาสนุกอยากขี่ตัวไหนแล้วก็ขาย
อืม
เบื่อเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อย
ครับคือ
แล้วก็ลองไปเรื่อย
ชอบขับขี่อยู่แล้ว
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็ขี่ไปขายไป
ผมขึ้นเหนือทุกปีครับขึ้นเหนือทุกปีเขาเขาใหญ่ไปกับเพื่อน
ขึ้นไปหาช้างเผือกหรือว่าขี่เล่นครับ
นี่ไปหาช้างเผือก
ขึ้นไปตีตีกำแพงเมืองครับเอาไม่ใช่ครับ
ตีกำแพงโอ้ตายผมก็อยากตีล้านนามานานเหมือนกันขึ้นไปนี่พลาดตลอดเลย เสียทีมันโดนโดนมันตีตลอดนะฮะ
อย่างนั้นเลยเหรอครับ
อ๋อแต่ว่าขี่ประจำอยู่แล้วมีกลุ่มกลุ่มขับขี่ไหมครับ
มีกลุ่มครับกลุ่มกำแพงแสนไรเดอร์ครับ
อ๋อกำแพงแสนไรเดอร์
อ่าอยู่กลุ่มกำแพงแสนครับก็มี
อยู่แถวนี้เองฮะ
อืม
ก็คืออยู่แถวโซนนครปฐม
อ๋อโซนนครปฐมทั้งหมด
ตะบุญนี่รู้จักกันนะว่าเราซื้อขายรถกันแล้วก็เลย
อ๋อ
พวกกันนะ
ครับผม
อ๋อนี่คุณขายรถให้อาจารย์เขา
ถูกใจกันครับถูกใจกัน
จริงๆเราไม่อยากพบแกเพราะแกรูปหล่อ
เราจะจะสู้คนนี้ไม่ได้
โอ้
อ้าว
ชมกันเอง
นี่ดูดูชุดซะก่อน
นะฮะดูชุดมาแน่นมาก
ชุดวันนี้นะครับ
นะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีรอยแบบนี้
เหมือนกันนะเหมือนกัน
แต่ขออย่ามีเลยดีกว่านะครับ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะเรียนรู้วิชานิดนึงครับขี่แบบ
ได้ครับไม่เป็นไรครับ
street นะครับคุณผู้ชมครับเอาแบบปลอดภัยไว้ก่อน
ครับครับ
นะฮะเดี๋ยวลองดูพร้อมกันครับ คุณผู้ชมครับบอกแล้ว เอ็ม วี Agusta ของเรานะฮะไม่เป็นสองรองใครนะครับสามารถขับขี่ในสนามแบนโค้งทุกๆอย่างได้ต้องขอบคุณตากล้องที่ไปทนร้อนกับเราด้วยทั้งคุณไลและคุณตุ๋ยนะฮะแต่ที่ทุเรศกว่านั้นดูเด้ ผมปิดรายการคนเดียวแล้วมันสองคนคนหนึ่งไปเอาตังค์อีกคนหนึ่งเลือกไอติมนะฮะ
กินไหม
ยังมีหน้ามาอีกฉันปิดรายการอยู่คนเดียวเนี่ย
เอานี่ปิดอยู่แล้วโอ๊ยมันดีมากเลยค่ะ Mercedes-Benz สุดยอดเลยค่ะ
แหลจริงๆคุณผู้ชมครับก็อย่าลืมติดตามนะฮะรายละเอียดกับ Race Show ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เรชโชว์ ที วี ดอท คอม นะฮะหรือทาง Facebook คลิกไลค์และติดตามเราได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เรชโชว์ ที วี นะครับก็ท้ายรายการแจกเสื้อ Race Show เดี๋ยวทำเวอร์ชันใหม่ขึ้นมาแล้วนะฮะก็ทั้งหมดเจ็ด ตัวด้วยกันแล้วกันแล้วก็ในเรื่องของหนังสือในเครือ Race ทั้งหมดเจ็ดหัวเอาไปเลยโทรเข้ามาเบอร์ของรายการแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณเครดิตดีๆนะฮะอย่าง Speed Channel True Vision เจ็ดสิบสอง ผู้บริหารทุกคนนะฮะที่ให้เวลาเราทำรายการดีๆแบบนี้และที่สำคัญขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่ติดตามรายการของเราวันนี้วันศุกร์ Happy Friday ติดตามได้อย่าเปลี่ยนช่องไปไหน Speed Channel True เจ็ดสิบสอง วันนี้สวัสดีครับ เฮ้ยกินด้วย
ไม่
โอ้ดูมันถือดิ คุณผู้ชมดูมันถือ แย่จริงๆ
เก็บไว้กินตอนเย็น
กินด้วยใช่ไหมขอสิบห้าบาทตังค์ไม่พอ